เล่นน้ำครับ
ครับเล่นน้ำครับอากาศสบายๆครับ
หลังจากเล่นน้ำสาหลวงที่บ้านมานานแล้ว
ใครจะว่าไงไม่สนครับเพราะว่าผมมาเล่นน้ำครับ
เปลี่ยนสถานที่บ้าง
ผมมาพักผ่อนครับ เพราะที่บ้านผมไม่เคยมีอย่างนี้ครับ
อยู่สบายสบาย
ครับ
ที่บ้านผมมีแต่ห้วย
ตามมานะครับ
ส่วนมากเล่นเล่นได้ในบัว
ไม่ได้
เล่นแต่ในบัว
ควายครับ วันนี้อากาศดีครับ เล่นน้ำสนุกมากครับ เราจะไปเล่นน้ำกันตรงนู้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาอุ่นเครื่องกันก่อน
ลงไปเลยครับ ลงไปเลยครับ
เนี่ยผมลงตอนนี้เหรอครับ
เอาคุณมาเล่นน้ำคุณก็ลงไปสิครับ
ไปผมจะไปลงตรงนู้นครับผม
ถอดบ็อกเซอร์เลยครับ
ผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ เจอกันนะครับ คลิปหน้าครับ
ครับผม
เส้นทางสู่ภูเขาสิวะ
เอาบันทึกแล้วนะครับ
ทุกมันยางริมนั่นเลย
Yeah, man.
เนาะ
We are will go ฮะ
ยางริมหุ่นที่กูเนาะ
Okay, let's go.
เออ
No, no, ภาษาอังกฤษอยู่โอเค Yeah, yeah. Okay, yeah ยังแบบ We will go to the front of the ฮะ
เหยียบมามากัน
This this is a dog from Thailand.
ตรงนี้ตรงนี้ที่ซึ้งคักเลยที่ว่าเนาะถอดเสื้อมาเนาะ
ฮะ
โอเค
I am so tired, man. So we'll uh go to take your girlfriend and
ไม่มีคนเดินเท่าหรอวะ
ฮะ
เขารู้จักน้าด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ คิดว่าจะไม่ใช่
This is a ยังแกงสะพือ This is แกงสะพือ
ดูเด็กน้อย
you know.
ดูหน้าเด็กน้อยมีความสุขมากเลยเห็นไหม
มาขอสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
What are you doing here, man?
Yes, okay.
Huh?
Yes, okay.
Are you okay?
Okay. I'm not
Hey.
นี่นี่นี่คุณอย่าให้แฟนผมเห็นเลยนะ ถ้าแฟนผมเห็นนี่คือจะ
เปิดโปรเลยไหม
โดน
Oh, hi. Hi, girl.
โดน
Hi, girl. You so beautiful.
Yes, yes, okay.
Yeah, yeah.
Yeah, I do.
Thank you, thank you.
โอเค